ยังคงอยู่กับช่วงของรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะคะช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามเรื่องราวของโครงการรัฐบาลกันบ้างนะคะที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ยังช่วยลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลค่ะท่านได้เผยถึงกระแสตอบรับคนละครึ่งเฟส 3ยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะรวมถึงกินช็อปใช้ผ่านแพลตฟอร์ม Delivery ค่ะดีเกินคาดนะคะทำให้เศรษฐกิจคึกคักประชาชนส่วนใหญ่ก็ชื่นชมโครงการนี้ค่ะขณะเดียวกันนะคะยังได้ขอบคุณรัฐบาลในมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยด้วยโครงการเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะแล้วก็เพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษด้วยนะคะก็สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายประจำวันของประชาชนได้จริงและสร้างเม็ดเงินสะพัดในชุมชนทั้งเจ้าของร้านค้าหาบเร่แผงลอยรถเข็นต่างก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะล่าสุดนะคะยอดรวมของมาตรการเยียวยาและการฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศทั้ง4โครงการนี้ค่ะมียอดการใช้จ่ายของแต่ละโครงการนะคะมีผู้ใช้สิทธิ์สะสมรวม 40.16 ล้านคนค่ะยอดใช้จ่ายสะสมรวม 119,627.3 ล้านบาทค่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะโครงการคนละครึ่งเฟส 3ยังสามารถลงทะเบียนได้อย่างต่อเนื่องค่ะตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มของทุกวันนะคะจนกว่าจะครบ 28 ล้านสิทธิ์ตอนนี้สิทธิ์เหลือกว่า 10,000 สิทธิ์ค่ะก็ลงทะเบียนได้ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com หรือจะเป็นผ่าน G Wallet แอปเป่าตังก็ได้นะคะส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บยิ่งใช้ยิ่งได้ .com หรือผ่าน G Wallet บนแอปเป่าตังได้เช่นเดียวกันค่ะจนกว่าจะครบ1ล้านสิทธิ์ตอนนี้ก็มีสิทธิ์เหลือกว่า 500,000 สิทธิ์นั่นเองนะคะก็เป็นโครงการดีๆที่ทางรัฐบาลออกมานะคะเพื่อช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 นี้ได้ลดค่าครองชีพให้ด้วยนะคะแล้วก็ณขณะนี้ถือว่าได้กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศของเราจากโครงการต่างๆที่ทางภาครัฐออกมานั่นเองค่ะ